ข้าวอบเบคอนหอมหอม ชาวหมีเปิดหม้อต้องห้ามพลาดเลย สูตรนี้มีแค่หม้อหุงข้าวใบเดียวก็เอาอยู่ ข้าวมันเบคอนแน่นหม้อ บอกเลยว่าอร่อยถูกใจแน่นอน กดปุ่มอุ่นหม้อหุงข้าว รอจนร้อน ใส่เนย กระเทียมสับ เบคอนลงไปผัดให้มีกลิ่นหอม ผัดให้มีน้ำมันเบคอนออกมา ใส่ข้าวสาร ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ผงกระเทียม พริกไทยป่น ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้ข้าวเป็นเม็ดสีขาวขุ่นขึ้น ใส่น้ำเปล่าตามลงไป คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วกดหุงข้าวตามปกติได้เลยพอข้าวเด้งได้ที่แล้ว โรยด้วยเบคอนกรอบแบบจุกๆ จัดเสิร์ฟใส่จาน โรยอีกครั้งด้วยเบคอนกรอบ กระเทียมเจียว และต้นหอม ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย ข้าวอบเบคอนร้อนๆ ได้กลิ่นหอมชวนหิวสุดๆ สูตรนี้ทานคนเดียวไม่ไหวจริงๆ ไปเรียกเพื่อนมาเลยจ้า